รายงานความคืบหน้าเมื่อวานนี้ครับ คือตำรวจเนี่ยเมื่อวานเนี้ย เขาอาจจะตั้งตัวไม่ทัน เพราะว่าเขาบอกแล้วเนี่ย 48 ชั่วโมงจะมีการออกหมายจับ นะโดย พันตำรวจเอกอุเทนรองโฆษกตำรวจอ่ะ ก็อาจจะปากไวไปหน่อย ว่าจะออกหมายจับ นะพอรองโฆษกอุเทนอะไรนุ้ยๆเนี่ยพินนุ้ยหรืออะไรเนี่ยครับพูดไปแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ทำให้บรรดา นะครับว่าที่ผู้ต้องหาบอส พระเอกนางเอกอะไรต่างๆนี่ก็เกิดอาการตกอกตกใจว่าอาจจะโดนติดคุกติดตาราง นะครับเพราะดาราพวกนี้ตกใจง่าย นะฮะ พอตกใจง่ายก็พวกนี้ก็คงจะต้องไปปรึกษาทนายปรึกษา นายตำรวจปรึกษานักการเมืองปรึกษา อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายบุคคลที่ไว้วางใจอ่ะก็เลยมีการนัดหมายว่าจะมาพบพนักงานสอบสวนเพราะความตกใจว่าเดี๋ยวแม่งจะโดนจับคาบ้าน เหมือนกับแม่ตั๊กป๋าเบียร์นั้นโดนจับคาบ้านเลยหิ้วปีกมาเลยครับ ก็เกิดอาการกลัวว่าเดี๋ยวโดนจับคาบ้านแล้วอาจจะไม่ได้รับการประกันตัว ด้วยความหวาดผวาคุกตาราง นะครับ ความหวาดผวาคุกตารางเพราะว่ารองโฆษกปากไวคนนี้นะครับปากไวไปหน่อย นะครับก็ทำให้พวกนี้ตกอกตกใจก็เลยไปไง นะวิ่งเขาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันใหญ่เลยฮะตอนนี้ นะตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับนะผมไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยว นะปาดน้ำตาบ้างบางคนก็ต้องรีบเดินทางไปรายการดังๆเพื่อจะพูดซะก่อนว่าผมไม่เกี่ยว ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมแค่รับจ้างพรีเซนเตอร์นะหนึ่งนะครับวิธีการต่อสู้คดีของ บริษัทที่ถูกกล่าวหาเรื่องแชร์ลูกโซ่ก็คือหนึ่ง ผมไม่ใช่เจ้าของบริษัทนะครับผมไม่ใช่หุ้นส่วน นะครับผมไม่ใช่กรรมการ นะครับผมไม่ใช่แม่ข่าย ผมไม่ได้มีส่วนร่วมในการ ขายสินค้า นะครับนะผมเป็นแค่พรีเซนเตอร์ผมเป็น ambassador นะครับนะเป็น brand ambassador นะครับผมเป็นแค่ผู้รับจ้างคือทุกคนก็ท่องกันมาเหมือนกันเลย นะครับทนายความก็คงจะบอกว่า บรรดาบอสทั้งหลายพวกมึงท่องกันมาให้ดีนะอย่าให้หลุดนะแต่แล้วปรากฏว่า ก็มีบอสคนหนึ่งครับหลุดครับก็ชื่อบอสกัน บอสกันเนี่ยแกอาจจะนะกลางคืนทำการบ้านน้อยไปหน่อยหรือเปล่านะครับหรือนอนดึกนะครับโดนนักข่าวถามไปถามมาหลุดครับ บอสกันดันพูดไปว่าผมมีรายได้จากการขาย แต่ละเดือนไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับยอดขายนะครับพอพูดไปแค่นั้นแหละครับ โอ้โหสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยปคบนี่เฮ้ เฮเลยครับ เฮเลยครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปคำพูดที่คุณให้สัมภาษณ์ เขาก็จะไปถอดคำพูดมาแล้วก็ประกอบแล้วก็จะแจ้งข้อหาพวกคุณนะครับเพราะฉะนั้น คุณเนี่ยได้ประโยชน์จากการขายกี่ครั้งอ่ะมันมีตัวเลขตัวอะไรอยู่แล้วในแต่ละเดือนคุณได้ไม่เท่ากัน นะครับได้ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้ไม่เท่ากันและได้เป็นรายเดือนมันก็ตรงกับที่บอสณวัฒน์ นะบอสณวัฒน์ที่เป็นเจ้าของนางงามเนี่ยบอกว่าถ้าคุณได้ค่าตัวจากการเป็นพรีเซนเตอร์ brand ambassador คุณต้องได้ครั้งเดียวใช่ไหม เขาจะมาจ่ายคุณเป็นรายเดือนทำไมนะครับการมาจ่ายเป็นรายเดือนเนี่ยบอสณวัฒน์เนี่ยพูดน่าสนใจมากผมขอชื่นชมเลยนะแกบอกว่าอะไรนี่ถ้าจ่ายเป็นรายเดือนเนี่ยเขาต้องดูว่ายอดขายเนี่ยนะเดือนนี้คุณได้ มีส่วนในการขายหรือส่งเสริมการขายเนี่ยไปได้เงินเท่าไหร่ นะคุณมีส่วนในการโน้มน้าวหว่านล้อมให้คนมาหลงเชื่อจ่ายเงินจ่ายทองไปเท่าไหร่เขาก็ต้องยอดทุกสิ้นเดือนเพราะฉะนั้นทั้งทนาย ทั้งบอสกันเนี่ยโอ้โหขอบพระคุณมากนะครับให้การเป็นประโยชน์ต่อพนักงานสอบสวนมากเลยผมได้คุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจบอกโอ้โหทั้งทนายความทั้งบอสกันเนี่ยให้การเป็นประโยชน์ ในการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยนะทำให้มันสั้นขึ้นเพราะคำพูดมันชัดเจนอยู่แล้วครับว่ามีรายได้จากยอดขายจากการขายในแต่ละเดือนก็ไม่เท่ากันครับ นะครับทนายความก็ย้ำครับรับเป็นรายเดือนโอ้ นะผมอยากให้พนักงานสอบสวนเรียกบอสณวัฒน์ไปเป็นพยานอีกคนว่าถ้าเขาจ้างเป็นพรีเซนเตอร์เขาก็ต้องจ่ายงวดเดียวจะไปจ่ายอะไรทุกเดือนนะครับ นะ เขาก็จ่ายค่าจ้างไปเลยสมมุติ5 ล้านบาท10 ล้านบาทค่าตัวจบเลยครับนะรับจ้างเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า นะครับเพราะฉะนั้นก็จบไปแล้วเพราะฉะนั้น นะลูกความคือบอสกันก็บอกว่ารายได้จากการขายไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับยอดขายส่วนทนายความบอกรับเป็นเดือนก็เดือนหนึ่งก็มาเคลียร์ยอดขายกันทีก็กราบขอบพระคุณทั้งท่านทนายความและ บอสนะครับที่ให้การเป็นประโยชน์ในการที่จะออกหมายเรียกหรือหมายจับนะครับ นะครับก็ขอบพระคุณนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ 9:30 หรือ 10 โมงเนี่ย ก็หลังจากมีการสอบปากคำเรียบร้อยแล้วผมก็น่าเชื่อว่าพนักงานสอบสวนของประเทศไทยจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ นะครับนะใครจะทิ้งแทงสวนบอกคุณบอสกันเป็นคนดีหรืออะไรต่างๆไปมันมีอยู่คนแถวแถวประตูน้ำครับ แถวแถวประตูน้ำมันมีคุณป้าแถวประตูน้ำบอกว่าบอสกันเป็นคนดีนะครับคนนี้ก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็นะเชียร์คนไหนแล้วคนนั้นก็ส่วนใหญ่ก็ต้องไปไง ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือ นะครับต้องพิมพ์ลายนิ้วมือก็คือคุณป้าประตูน้ำแกบอกว่าบอสกันเป็นคนดีฝากบอสกันระวังนะครับอย่าให้คุณป้าประตูน้ำเนี่ยแกเชียร์นะแกเชียร์ใครที่ไรนะครับตอนนี้ยังนอนอยู่ในคุกเลยยังไม่ได้ออกมาเช่นแม่ตั๊กป๋าเบียร์เนี่ยแกก็บอกว่าแม่ตั๊กเป็นคนดี นะป๋าเบียร์เป็นคนดีเป็นคนทำมาหากินตอนนี้เป็นไง เรียบร้อยตอนนี้กันนะวอนนอนคุกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าคุณป้าเนี่ยแถวประตูน้ำเนี่ยแกเชียร์ใครนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่เรือนจำ นะบอสกันนะถ้าเป็นไปได้นะโทรไปหาคุณป้าประตูน้ำ นะครับบอกว่าอย่าเชียร์ผมเลยครับคุณป้าครับ ถ้าเป็นไปได้นะคุณป้ารักผมนะช่วยคุณป้าช่วยเงียบๆไป นะครับแถวประตูน้ำนะครับเชียร์ใครทีไรนะครับศาลไม่ค่อยให้ประกันตัวเลย <laughs> พี่น้องประชาชนเห็นด้วยกับพี่เดก็เป็นไงช่วยกันครับใครเป็นผู้เสียหายมาเพจนี้นะครับเป็นโจรก็มาเพจนี้ดาราสีเทาก็มาเพจนี้ได้เพราะเพจนี้จะรายงานความคืบหน้าเกี่ยวคดี ผมในฐานะทนายความของผู้ต้องหานะครับวันๆเนี่ยผมได้ประกาศเชิญชวนให้ผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความจำนวนมากก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือตอนนี้ก็น่าจะเกิน นะครับ 400-500 คนแล้วครับก็มากขึ้นก็คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะเป็นพัน นะครับก็ติดตามเพจทนายเดชาไว้แชร์กันไปนะครับเพจนี้เนี่ยของแท้ครับ นะครับไม่ได้ทำมาหากินหาแดกอะไรกับผู้เสียหาย นะครับไม่มีนะครับเพจนี้ไม่ได้หาแดกอะไรกับใคร นะครับนะเพจนี้ก็อย่างมากก็ได้ไวน์1 ขวดนะครับไม่รับเงินไม่รับโอนไม่รับบริจาคทุกสิ้น ไม่ต้องมาติดต่ออะไรกับกูอะไรต่างๆนะเพจนี้รับแต่ไวน์ นะครับเพราะนั้นก็ฝากคุณป้าประตูน้ำอย่าไปเชียร์บอสกันเยอะ นะพอเชียร์ไปเชียร์มาเนี่ยแกก็จะ อันนี้ตำรวจโทรมานะครับเดี๋ยวโทรกลับนะฮะ นะตำรวจเขาก็รายงานให้ผมทราบอยู่ตลอดเวลานะครับ เอาละครับ นะครับอันนี้ก็คือนะครับเมื่อวานนี้การค้นเนี่ยพอได้หลักฐานเนี่ยเขาก็เอามาประกอบ นะเขาทำชาร์ตทำผังขึ้นมาเป็นรูปคณะกรรมการนะครับเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมั่นใจในผู้บัญชาการสอบสวนกลางมั่นใจในผู้การปคบมั่นใจในตำรวจปคบทุกคนว่าทำงานอย่างเต็มที่ เมื่อวานนี้ผู้ช่วย รองผู้บัญชาการสอบสวนกลางแกอาจจะตอบคำถามไม่ได้แกบอกว่าเมื่อวานนี้มายังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาแต่ปฏิบัติตามวิอาญามาตรา134เดี๋ยวพี่เดจะบอกนะครับว่า มาตรา134คืออะไรนะครับ นะครับเดี๋ยวจะ เล่าให้ท่านฟังนะฮะ นะครับเดี๋ยวเล่าให้ท่านฟังนะครับ นะครับเมื่อผู้ต้องหาถูกเรียกหรือส่งตัวหรือเข้าพบพนักงานสอบสวน นะครับหรือปรากฏว่าผู้ใดมาอยู่ต่อหน้าพนักงานสอบสวน นะครับ ถ้าเป็นผู้ต้องหาให้ถามชื่อ นะครับ ถามนามสกุลถามสัญชาติบิดามารดาอายุอาชีพที่อยู่ที่เกิดพอหลังจากถามแล้วเรียบร้อยแล้วว่าเป็นผู้ต้องหาแน่นะให้แจ้งให้ทราบถึงข้อเท็จจริง ว่าพฤติการในการหลอกลวงระดมทุนหลอกประชาชนอย่างไรเสียหายอย่างไรที่ไหนเมื่อไหร่เป็นเงินเท่าไหร่ นะครับหลังจากนั้นก็ให้แจ้งข้อหาให้ทราบอันนี้คือนะครับนี่ก็คือมาตรา134นะฮะ ใครอยากจะรู้เพิ่มเติมเข้าใน Google แล้วพิมพ์คำว่า วิอาญามาตรา134เข้าใจนะฮะ เข้าใจนะครับนะฮะ ก่อนที่พนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อกล่าวหานะครับในกฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่าจะต้องมีหลักฐานตามสมควรว่าผู้นั้นน่าจะได้กระทำความผิดตามข้อหานั้นอันนี้ก็อยู่ในวรรค2ของ มาตรา134เข้าใจนะครับ ดังนั้นเมื่อวานนี้ท่านรองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง 2-3 คนที่ยืนกันนะอีกคนนึงครับที่เวลามองกันในทีวีด้านขวานะอันนั้นอดีตผู้การกองปราบนะครับตอนนี้ท่านก็เป็นรองเหมือนกัน ท่านพูดอย่างนั้นก็แสดงให้เห็นว่าท่านก็อาจจะยังตั้งตัวไม่ทันยังรวบรวมพยานหลักฐานไม่เสร็จสิ้น นะหรือไม่ท่านก็อาจจะบอกว่าอยากให้เป็นความลับในสำนวน ยังไม่อยากจะแจ้งท่านจึงยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่าจะมีการแจ้งข้อหาเรื่องแชร์ลูกโซ่แต่ในใจลึกๆเท่าที่ผมทราบจากตำรวจมาเนี่ยนะครับผมบอกท่านเลยนะตำรวจก็พูดไม่ได้หรอกเป็นความลับแต่ผมเนี่ยจะพูดแทนตำรวจเลยนะครับว่าเขาจะแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ 100% นะครับยิ่งกว่า M100 M150 อีกเอางี้แล้วกัน นะผมพูดให้แทนเลยจะโดนข้อหาแชร์ลูกโซ่ ตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนมาตรา4มาตรา5มาตรา12 100% นะเชื่อกูเถอะ นะเพราะว่าผมเนี่ยให้คำแนะนำผู้เสียหายอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ประสานงานตำรวจว่าโดนแน่ๆ 100% ไม่ใช่ 99.99 ไม่ใช่ทองแม่ตั๊กนะ ผมบอกได้ 100% โดนครับแชร์ลูกโซ่ รอนิดนึง นะครับเห็นใจตำรวจนี่ตำรวจเขาตั้งตัวไม่ทันพอพวกผมไปแจ้งความกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะแล้วข่าวมันก็ออกพนักงานผู้เสียหายก็เยอะอะไรก็เยอะต่างๆเนี่ยเขาต้องใช้เวลาในการรวบรวมหลักฐานสักวันสองวัน นะครับผ่านเสาร์อาทิตย์นี้ไปแล้วไม่ต้องห่วงแล้วครับ เดี๋ยวดูวันนี้นะครับจะแจ้งเลยหรือเปล่า นะครับหรือจะอาจจะแจ้งพรุ่งนี้หรืออะไรต่างๆหรือจะเปลี่ยนเป็นวิธีการยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับก็ได้ นะเอาง่ายๆชั้นเนี้ยพนักงานสอบสวนวันนี้จะแจ้งข้อหาเลยก็ได้ตามวิอาญามาตรา134หรือจะเล่นมุกนี้ก็ได้สอบเป็นพยานไว้ก่อน สอบบอสกันสอบบอสแซมสอบบอสพร อะไรพวกนี้สอบไว้ก่อน พอสอบเสร็จแล้วเนี่ย วันจันทร์อังคารไปขอออกหมายจับและไปล็อกที่บ้านเลยครับ เหมือนกับแม่ตั๊กก็ได้ครับทำได้หลายอย่างครับ นะยุทธวิธีตำรวจทำได้หลายอย่าง ดังนั้น พวกที่ปรึกษาพวกสายโจรทั้งหลายไปออกทีวีต่างๆเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้ก็มีนะครับ นะก็พวกที่แบบให้คำปรึกษาฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยบอกโอ้ยคดีนี้หลุดแน่ทำอะไรเขาไม่ได้หรอกนะหนึ่งเงินเขาเยอะสองเส้นเขาใหญ่มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับนายพลอยู่เบื้องหลัง ขนาดให้สัมภาษณ์ยังมีตำรวจ3นายของสน.ลาดพร้าวไปนั่งเฝ้าเลยครับเพราะนายเขาสั่งมามีนายพลหนุนหลัง ผมอยากจะบอกนะครับแหล่งข่าวตำรวจที่ผมได้มาเนี่ยผบ.ตร.เขาไม่ยอม นะครับให้พ่อนายพลมาอยู่เบื้องหลังงานนี้ก็ไม่รอด นะให้มีนักการเมืองสีเทาต่างๆนะครับ ช่วยก็ไม่รอดครับงานนี้เพราะว่าหนึ่งผู้เสียหายมันเยอะข่าวมันดัง และงานนี้ นะบอกได้เลยนะครับสื่อมวลชนคนดังนะครับเขาลุมสหบาทาหรือพูดภาษา หยาบๆเขาเรียกว่าลุมโดนยำตีน โดนยำตีนเพราะฉะนั้นโอกาสในการจะวิ่งเต้นล้มคดียากแต่ถามว่าเขาติดต่อตำรวจระดับนายพลจริงไหมแหล่งข่าวที่ผมได้มาจริงและเป็นแหล่งข่าวเป็นตำรวจระดับนายพล บางคนแบบสีเทาๆนะเคยเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเว็บพนันออนไลน์ด้วยเขาว่านะครับพวกเทาๆอ่ะได้ข่าวมานะ ข่าวลือ แนวนั้นแต่งานเนี้ยเขาพยายามติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการคนนักการเมืองอันนี้เรื่องจริงผมได้ข่าวมาเป็นเรื่องจริงข่าวลือมานะครับแต่งานนี้ ไม่มีใครช่วยได้เชื่อพี่เดนะ งานนี้มันใหญ่มาก ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะคนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติโทรหาผมเนี่ยบอกเนี่ยให้ส่งข่าวเนี่ยมันเป็นภัยประชาชนมากผบ.ตร.เนี่ยกำกับโดยตรงเลยเดินไปเลยครับปกติผบ.ตร.ท่านจะไม่ค่อยยุ่งหรอกพี่ต่ายเนี่ยแกเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหความเสียหายเกือบหมื่นล้านอะ มีคนที่ได้รับความเสียหายรวมแล้วเท่าที่ผมทราบเบื้องต้นประมาณ 300,000 คน เป็นอันตรายต่อเศรษฐกิจอย่างใหญ่หลวง นายกรัฐมนตรีก็สั่งมาเลยครับ นะสั่งให้ดำเนินคดีเลยแต่อย่าสั่งให้ น้ำที่ไหลจากเชียงใหม่ไปแม่น้ำโขงก็แล้วกันนะครับท่านนายกนะครับเอาลงแค่แม่น้ำเจ้าพระยาก็พอแล้วปิงวังยมน่านแล้วไปเจ้าพระยาไม่ใช่ส่งไปแม่น้ำโขงแล้วกันท่านนายก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ยังไงไงเขาแจ้งข้อหา 100% อยู่แล้วไม่รอดอยู่แล้ว นะครับนะไม่วันนี้พรุ่งนี้อะไรต่างๆนะอยู่ที่ว่าจะแจ้งวันนี้หรือเปล่า แล้วก็อีกเรื่องนะครับเมื่อวานเขาบอกว่าเวลาแถลงข่าวเนี่ยบอสกันเนี่ยทำไมทนายมาแย่งพูดแทน นะครับนะหลายๆคนบอกเอ้าทนายทำไมมันแย่งพูดแทนเนี่ยหนุ่มกรรชัยยังบอกเลยพี่ทนาย ให้น้องกันเขาพูดเองนะครับ ทนายความก็คงคิดในใจว่าถ้าปล่อยให้บอสกันพูดต่อไปก็คงติดคุกแน่นอนหน้าที่ทนายก็คือต้องเอาข้าวผัดกับโอเลี้ยงไปเยี่ยม ทนายก็เลยขัดจังหวะโอ๊ยท่าทางลูกความกูจับไม่รอดแล้วชุกรูก็เลยพูดแทนครับ ดังนั้นการที่ทนายไปพูดแทนลูกความแล้วก็ข้อเท็จจริงมันขัดกันก็ทนายก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะ ระวังหน่อยเป็นห่วงอาชีพเดียวกันนะครับถ้าลูกความเขาพูดความจริงว่าเขามีรายได้จากยอดขาย แต่ถ้าทนายความไปบอกว่าเขามีรายได้จากพรีเซนเตอร์ระวังมันจะขัดกันนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า นะไปช่วยกันบิดเบือนความจริงหรือเปล่าเดี๋ยวจะซวยนะ ครับก็ฟังนะครับด้วยความเคารพนะคนนั้นก็น่าจะเป็นรุ่นน้องผมแล้วผมแม่ง60กว่าแล้วทนายแก่ๆ ให้ดูคดีแอมไซยาไนด์คดีแตงโมนะครับ คดีแอมไซยาไนด์นะครับ ทนายความถูกดำเนินคดีนะฮะ ข้อหา จ้างวานใช้ให้ทำลายหลักฐาน นะครับถ้ามีของกลางจะไม่หลุดคดีถ้าไม่มีของกลางหลุดคดีครับถูกดำเนินคดีนะครับทนายความเป็นจำเลยที่3ในคดีแอมไซยาไนด์นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทนายความในคดีบอสกันคดีบอสพรคดี เขาเรียกอะไร บริษัทขายตรงที่กำลังจะแปลงร่างเป็นแชร์ลูกโซ่ระวังนะครับ ระวังผู้เสียหายผมเนี่ยแหละครับ นะครับผู้เสียหายของผมเนี่ยครับจะไปแจ้งความต่อปคบนะครับว่าท่าน กำลังจะแนะนำให้ลูกความของท่าน บิดเบือนข้อเท็จจริงหรือเปล่าเพราะลูกความของท่านบอกว่ามีรายได้มาจากการขายสินค้า แต่ทนายความดันไปบอกว่ามีรายได้มาจากการรับจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ เอ๊ะยังไงครับเอ๊ะ เอ๊ะอุ๊ย อุ๊ยนะมันจะเอ๊ะอุ๊ยเดี๋ยวเกิด ผู้เสียหายผมไม่สบายใจก็จะไปแจ้งความว่าท่าน กำลังแนะนำให้ลูกความของท่าน นะบิดเบือนความจริงหรือเปล่ามันก็อาจจะ ผิดกฎหมายผิดมรรยาททนายความนะด้วยความเป็นห่วงนะ เพราะฉะนั้นระวังนะครับว่าผู้เสียหายที่เขาฟังรายการพี่เดเนี่ยและผู้เสียหายที่เขา นะมาใช้บริการพี่เดแล้วให้พี่เดพา ไปแจ้งความเขาจะไปแจ้งความปคบว่า ท่านทนายความเหล่านี้ นะครับ ท่านอาจจะมีความผิดฐาน นะแนะนำให้ผู้ต้องหา นะครับบิดเบือนความจริงหรือเปล่านะครับท่านทนายความระวังนะ ผมเป็นห่วงนะครับ เราเป็นทนายความเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเรื่องจรรยาบรรณของวิชาชีพเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวัง นะครับ